CEA จับมือพันธมิตร แถลงข่าวจัดเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2568 ยกระดับซอฟต์พาวเวอร์อีสาน ด้วยพลังสร้างสรรค์โชว์ความ proud ของภาคอีสานสู่สากล พบกันวันที่ 28 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคมนี้ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ องค์กรมหาชนหรือ CEA ร่วมกับภาคีเครือข่ายระดับประเทศ จัดงานแถลงข่าวประกาศความพร้อม เทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2568 หรืออีสานครีเอทีฟเฟสติวัล 2025 ณ โกฟิส อีเวนต์สเปซ ชั้น M อาคารขอนแก่นอินโนเวชั่นเซ็นเตอร์ ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 โดยมีนายศักดิ์ศรี พลสันติกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขอนแก่น นางสาวอารีรัตน์ มนตรีปรีชาชัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาววิไลวรรณ โพตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัท The Standard จำกัด รองศาสตราจารย์ดร.กฤษพัฒน์ ฐานปานกุล คณบดีคณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น และคุณสุภลักษณ์ สุภาพกุล Organize AIS Microsoft ร่วมงานแถลงข่าวครั้งนี้ อีสาน CF 2025 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 ภายใต้ธีม อีสานโชว์พราว ที่ชวนทุกคนมาต่อยอดโอกาสใหม่ของอีสาน ผ่านการใช้กระบวนการซอฟต์แวร์พาวเวอร์ ทั้งในมิติของการโชว์โอกาส ผ่านต้นทุนวัฒนธรรมที่ต่อยอดได้ และโชว์ศักยภาพเชิงพื้นที่ที่พร้อมต้อนรับการลงทุน การท่องเที่ยว และการอยู่อาศัยอย่างมีคุณภาพ เทศกาลจัดกิจกรรมมากกว่า 200 โปรแกรม ใน 7 รูปแบบบน 4 พื้นที่หลักในจังหวัดขอนแก่น ได้แก่ TCDC ขอนแก่น ย่านกังสดาล ย่านชุมชนสร้างสรรค์โคลัมโบ โรงแรมพูลแมนขอนแก่น ชุมชนสาวัตถี และพื้นที่อื่นๆในภาคอีสาน ระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม 2568 ปีนี้เทศกาลได้เพิ่มศักยภาพให้กับการจัดงานไปอีกขั้น โดยจับมือกับพันธมิตรระดับประเทศทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชนหรือ TCEB มหาวิทยาลัยขอนแก่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท AIS 3BB Fiber 3 Copilot by Microsoft ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น และบริษัทสแตนดาร์ดจำกัด และอื่น ๆ ร่วมจัดกิจกรรมสร้างเสริมมูลค่าทางเศรษฐกิจและเพิ่มโอกาสการเข้าถึงตลาดให้กับธุรกิจท้องถิ่น เช่น อีสานไมซ์เอ็กซ์โป อีสานครีเอทีฟ อีสาน Creativity and Innovation Summit 2025 The Secret Sauce Business Weekend อีสาน 2525 เพื่อเน้นบทบาททางเทศกาลในฐานะแพลตฟอร์มธุรกิจที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาค โดยสนับสนุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ 3 สาขาได้แก่ อุตสาหกรรมบันเทิงและคอนเทนต์ อุตสาหกรรมหัตถกรรม ศิลปะและการออกแบบ และอุตสาหกรรมอาหาร ทั้งนี้เทศกาลยังทำหน้าที่เป็นเวทีให้ทุกคนได้โชว์ของในแบบฉบับของตนเอง ด้วยการใช้ของดีของภาคอีสานเป็นต้นทุน ร่วมกับการออกแบบความคิดสร้างสรรค์ และการประยุกต์ใช้นวัตกรรม เตรียมความพร้อมยกระดับขอนแก่น สู่การเป็น Creative City ทั้งในระดับประเทศและระดับโลกต่อไป เตรียมมาร่วมพาวไปกับของดีที่พี่น้องชาวอีสานอยากโชว์ให้โลกเห็นในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2568 หรืออีสาน Creative Festival 2025 เทศกาลที่มีผู้ประกอบการ สถาบันการศึกษา และเครือข่ายนักสร้างสรรค์ที่ครอบคลุมทั้งดนตรี ภาพยนตร์ อาหาร งานคราฟต์ การออกแบบธุรกิจสร้างสรรค์เทคโนโลยี และการชุมชน จาก 20 จังหวัดทั่วภาคอีสาน มาร่วมโชว์พลังครีเอทีฟพร้อมขับเคลื่อนอีสาน จากที่เคยถูกมองข้ามสู่ภูมิภาคที่รุ่มรวยด้วยโอกาสของทุกคน และทุกคนจะได้เห็นว่าอีสานไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังพาไปด้วยพลังสร้างสรรค์ที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตนเอง พบกันในวันที่ 28 มิถุนายน 6 กรกฎาคมนี้
เราคือผู้นำอนาคตของประเทศ โดยปีนี้เราร่วมพลังภาครัฐ เอกชน มหาวิทยาลัย ชุมชนท้องถิ่น และพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็อยากจะทำให้เรายืนหยัดขึ้นเป็น Creative Region ที่โลกรู้จักและยอมรับนะครับ ภารกิจทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้เล่าให้ฟังมานี้สำเร็จไม่ได้เลยหากไม่มีภาคีความร่วมมือต่างๆ ที่มาในวันนี้ ขอให้พวกเราปรบมือชื่นชมยินดีไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมภารกิจครั้งนี้ ร่วมสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และทำให้อีสานเป็นความหวังของประเทศไทยไปด้วยกัน แล้วพบกันเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 28 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม 2568 ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณศักดิ์ศรีคงสันติกุลค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริม